คราวนี้เอาคำถาม
คำถามค่ะวันนี้คำถามที่คุณผู้ชมส่งมาคำถามแรกนะคะเขาถามว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามีเงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะอาจารย์คะแล้วก็มีหุ้นในสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วย
ครับ อ่าฮะ
คือทั้งสองกรณีถ้าหากว่าสหกรณ์ล้มละลายใครจะรับผิดชอบคะ
ต้องถามว่ารับผิดชอบอะไร ถ้าสหกรณ์ล้มละลาย หนี้สินล้นพ้นตัว มันก็ต้องดูที่มาว่ามันทำไมถึงหนี้สินล้นพ้นตัว
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า ถ้ามันเป็นการโกงกันก็ต้องฟ้องเพื่อจะ เอาเงินจากคนที่โกงไป นะถ้ามันเป็นการบริหารงานผิดพลาดก็คณะกรรมการบริหารสหกรณ์ก็ต้องรับผิดชอบ แต่จะรับผิดชอบเป็นตัวเงินหรือไม่เป็นตัวเงินนี่ไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ผลที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดสหกรณ์ออมทรัพย์ล้มละลาย ไม่อยู่ในฐานะที่จะทำอะไรได้เนี่ย แล้วก็ทำแผนฟื้นฟูกิจการไม่ได้เนี่ย
อืม
เงินที่เป็นหุ้น ก็ ศูนย์
ค่ะ
ล้มละลายผู้ถือหุ้นศูนย์
ศูนย์
หลังจากนั้นก็ต้องทำการ รวบรวมทรัพย์สิน ขายทอดตลาดแล้วก็มาใช้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็คือผู้ฝากเงินแต่มันมีเจ้าหนี้คนอื่นด้วยนะ
ค่ะ
ก็ได้รับผิดชอบแบบนี้
อืม
ไม่มีใครมาจ่ายเงินแทนให้คุณโอเค
ค่ะ
ไม่มีใครมาอุ้ม
เอามันเป็นแบบนั้น
มันไม่ใช่เงินฝากธนาคารที่มีสถาบันคุ้มครองเงินฝากสำหรับคนที่ฝากในบัญชี1 ล้านในสถาบันการเงินนั้น
ค่ะ
ส่วนที่1 ล้านจะได้ครบส่วนที่เกิน1 ล้านก็ต้องไปเฉลี่ยทรัพย์ เหมือนกัน
<laughs> มีการเฉลี่ยด้วย